โอกาสจะเกิดแบบปี 54เนี่ยมันไม่ง่าย คราวนั้นเนี่ยมันอาจจะมีหลายปัจจัยที่ทำให้เกิดขึ้นก็คือเราไม่ได้พร่องน้ำบางส่วนไปก่อน แต่วันนี้เขื่อนภูมิพลที่ว่างเยอะเขื่อนเศรษฐกิจที่ว่างเยอะดังนั้นเนี่ยน้ำที่จะมาจากลุ่มน้ำยมลุ่มน้ำวังเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีผลอะไรกับกรุงเทพได้แล้วครับวันนี้ต่อให้มีฝนตกหนักใต้เขื่อนก็ตามเนี่ยด้วยพื้นที่รับน้ำขนาดนั้นมันไม่ทำให้ น้ำจะท่วมกรุงเทพได้
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 10 นะคะ วันนี้เราจะพูดถึงภัยธรรมชาติ โจทย์ใหญ่รัฐบาลแพทองธารกันค่ะ คุณผู้ชมคะภัยพิบัติทางธรรมชาติถือเป็นภัยคุกคามที่สำคัญ ซึ่งเป็นผลกระทบมาจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ climate change นั่นเองนะคะ ภัยคุกคามนี้ส่งผลต่อความปลอดภัยของชีวิต และทรัพย์สินของมวลมนุษยชาติที่ทั่วโลกกำลังให้ความสำคัญค่ะ และที่สำคัญนะคะ เราต้องหามาตรการในการรับมือกับผลกระทบที่เกิดขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านสิ่งแวดล้อม สุขภาพ หรือว่ามิติทางด้านเศรษฐกิจที่นับวันจะรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ และสำหรับประเทศไทยก็หนีไม่พ้นปัญหาต่างๆ เหล่านี้นะคะ แต่ละปีค่ะเราต้องเผชิญกับภัยธรรมชาติหลากหลายรูปแบบ แต่ที่เราเผชิญทุกปีและเป็นปัญหาหนักก็คือน้ำท่วมและน้ำแล้ง อย่างเช่นสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคเหนือตอนนี้ก็รุนแรงอยู่หลายจังหวัดนะคะ นี่เป็นเหตุการณ์สำคัญที่ต้องถามว่าภัยธรรมชาติส่งผลต่อการรับมือแต่ละพื้นที่แต่ละท้องถิ่นของบ้านเรามากแค่ไหน และนี่ถือเป็นโจทย์ใหญ่ของรัฐบาลนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรหรือไม่ ที่สำคัญคือต้องหาคำตอบแล้วนะคะว่ารัฐบาลไทยจะแก้ปัญหาและรับมือกับเรื่องนี้อย่างจริงจังและยั่งยืนได้อย่างไร พักสักครู่ช่วงหน้าเรามาพูดคุยกับ The Key ของเราในวันนี้กันค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะและในช่วงนี้เรามาอยู่กับ The Key ของเราในวันนี้แล้วนะคะ พูดคุยกับรองศาสตราจารย์ชูโชคอายุพงศ์ค่ะ ท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์วิจัยด้านการจัดการภัยพิบัติทางธรรมชาติ จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราผ่านระบบซูมวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ชูโชคค่ะ
สวัสดีครับผู้ฟังครับ
ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ ผู้ที่ติดตามนะคะเดี๋ยววันนี้จะคุยกับอาจารย์เรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติอาจารย์ขาต้องจำกัดความหรือนิยามนิดนึงให้คุณผู้ชมเห็นภาพภัยพิบัติทางธรรมชาติเนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรและปัญหาสำคัญของบ้านเราและเป็นโจทย์ของรัฐบาลชุดใหม่ด้วยคืออะไรบ้างคะอาจารย์
ครับภัยพิบัติเนี่ยทางธรรมชาติเนี่ยเขาจะเป็นภัยพิบัติหลักๆอยู่หลายอย่างมีทั่วโลกเราก็บอกว่ามี
ค่ะ
24 อย่างนะครับแต่ว่าที่เราบ้านเราเนี่ยมีบางอย่างที่มันไม่มีอย่างเช่นเรื่องของหิมะหนางไม่มีเพราะฉะนั้นเราก็มีเฉพาะที่เราเห็นชัดก็คือว่าเป็นภัยที่จากธรรมชาติจริงๆ
ค่ะ
ที่มาจากฝีมือของธรรมชาติไม่ได้เกิดจากมนุษย์นะครับ ก็อย่างเช่นเรื่องน้ำท่วมเรื่องภัยแล้งแผ่นดินไหวนะครับแล้วก็เรื่องไฟป่าพวกนี้ครับใน10 ปีที่แล้วจะพบว่าทั่วโลกเนี่ยประสบปัญหาเรื่องภัยพิบัติทางธรรมชาติมาก รัฐบาลต้องสูญเสียทรัพยากรทุ่มเททรัพยากรไปเยอะ จะสังเกตว่าแม้ว่าประเทศที่เจริญแล้วอย่างไรก็ตามญี่ปุ่นอเมริกาหรือประเทศยุโรปที่ว่าเจริญแล้วเนี่ย ก็มีภัยนะครับยกตัวอย่างเรื่องน้ำท่วมเลยเราก็เห็นภัยน้ำท่วมรุนแรงเนี่ยเกิดขึ้นในประเทศที่เจริญแล้วเพราะฉะนั้นภัยพิบัติเนี่ยไม่ได้เลือกประเทศเจริญไม่เจริญไม่สำคัญแต่ว่ามันมีประเด็นหนึ่งครับ ภัยเนี่ยมันอาจจะเท่ากัน แต่ความเสียหายจากภัยจะขึ้นอยู่กับ ความพร้อมของพื้นที่การจัดการพื้นที่นี่แหละครับเป็นประเด็นสำคัญที่ทางรัฐบาลทุกรัฐบาลนะครับว่าการจัดการภัยเนี่ยไม่ใช่ไปสู้กับภัย ว่ามันไม่ให้เกิดมันห้ามไม่ได้แต่เรามีวิธีเตรียมการในการรับมือยังไงบ้างนี่เป็นโจทย์ใหญ่ที่รัฐบาลทุกรัฐบาลดำเนินการครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นขออนุญาตถามอาจารย์ตรงนี้ว่าอาจารย์บอกว่าภัยพิบัติทั่วโลกมี 24 อย่างนะคะบ้านเราเนี่ยจริงๆที่เราเห็นบ่อยๆแล้วก็เผชิญบ่อยๆและเป็นปัญหาหนักก็คือเรื่องของน้ำท่วมภัยแล้งถูกต้องไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
ค่ะปัญหาก็คือ10 ปีที่ผ่านมาโอเคมันอาจจะดูคงที่แต่ความรุนแรงมันมากขึ้นและอาจารย์บอกว่าความเสียหายจากภัยมันขึ้นอยู่กับความสามารถในการจัดการภัยพิบัติของรัฐบาลแต่ละรัฐบาลเพราะฉะนั้นถามต่อเลยบ้านเราเนี่ย การจัดการกับภัยพิบัติเนี่ยอยู่ในระดับขั้นไหนและพร้อมมากเพียงพอหรือยังคะอาจารย์
ใจผมนะครับว่าเรายังมีโอกาสที่จะพัฒนาเรื่องความพร้อมเนี่ยมากมากกว่านี้ได้เยอะ
ค่ะ
คือทุกวันเนี่ยเราจัดการภัยเนี่ยโดยที่ศูนย์รวมอยู่ที่ center อยู่ที่ตรงกลาง จริงๆแล้วภัยพิบัติโดยกรอบใหญ่ของโลกเราเนี่ยเราจะส่งไปให้ท้องถิ่นเนี่ย มีความพร้อมมากกว่าส่วนกลางซะอีกเพราะว่าตอนเกิดภัยเนี่ย
ค่ะ
จากส่วนกลางเข้าไม่ทัน
อืม
ท้องถิ่นต้องเข้าไปทีนี้ท้องถิ่นก็เข้าอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าทรัพยากรกำลังเขาเนี่ยมีจำกัดเพราะฉะนั้นเราพบว่า ภัยเนี่ยผมยกตัวอย่างน้ำท่วมง่ายๆเนี่ยครับ ถ้าเป็นภัยน้อยๆเนี่ยน้ำท่วมเล็กๆเนี่ยสบายมากเราจะไม่มีข่าวเลยเพราะเราจัดการกันด้วย ภูมิต้านทานที่เรามีอยู่ แต่พอเราเจอน้ำท่วมระดับกลางขึ้นไปเนี่ยจะเห็นว่า เราจะมีปัญหาขึ้นมาเยอะแยะมากเลย ทุกเรื่องเลยในบ้านเราเนี่ยครับปัญหาพวกเราก็คือว่าเราไม่ได้เจอภัยเนี่ยบ่อยเกินไปแต่น้ำท่วมเราเจอบ่อยแต่ผมยกตัวอย่างถ้าแผ่นดินไหวอะครับทำไมญี่ปุ่นเกิด9ไม่ได้จุด9เนี่ยทำไมเขาสามารถจัดการได้เร็ว
ค่ะ
ถ้าบ้านเราเกิดแบบนั้นนะครับเราทำอะไรไม่ถูกเลยเพราะเราไม่ค่อยเกิดเพราะฉะนั้นจะเห็นไหมว่าการเตรียมพร้อมของภัยเนี่ย ของที่ไม่ค่อยเกิดเนี่ยมันมีปัญหาอยู่ที่จังหวัดแพร่รอบนี้เสียหายเยอะมากเพราะว่าเขาไม่ค่อยเกิดแบบนี้
ค่ะ อืม
มันเลยเป็นประเด็นว่ามันมีวิธีการอะไรที่ทำให้คนเขาตระหนักแล้วเตรียมการว่าถ้ามันมาขนาดนี้ต้องแก้ปัญหายังไงนะครับวันนี้ผมว่าทางรัฐเองเนี่ยต้องส่งเสริมหลายอย่าง
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันทางรัฐก็ต้องมีความรู้ด้วยนะครับว่าจะเดินกรอบนโยบายยังไงด้วยไม่งั้นเราก็จะไปบอกให้ทางท้องถิ่นทำหรือว่าจะแจ้งให้ใครทำเนี่ยยังไม่ทัน
ค่ะ ค่ะ
ครับมันมีกรอบมันเยอะแยะแล้วก็ปัญหาของมันคือ
ค่ะ
climate change ที่เกิดขึ้น ที่ทำให้ทุกรัฐบาลในโลกเราเนี่ย เขาต้องมีหน่วยเฉพาะกิจเลยในการดำเนินการเรื่องภัยเพราะว่า climate change ทำให้อุณหภูมิเพิ่มขึ้น เห็นไหมครับว่าฝนที่ตกเนี่ย
ค่ะ
ตกมาแค่ร่องฝน แต่ทำไมมันตกเยอะขนาดนี้เพราะว่า มันกลายเป็นเขาเรียกว่าเรนบอม
ค่ะ
ก็หมายถึงว่าความชื้นจากการระเหยของน้ำในท้องทะเลเนี่ยมันเข้ามาในทวีปเยอะมากจากความร้อนที่มากขึ้น แล้วมันก็เข้าอยู่ในร่องความ ร่องฝนก็ทำให้ร่องเดิมที่เคยมีในบ้านเราเนี่ยกลับมีฝนมากกว่าเดิมเพราะความชื้นมันมากกว่าเดิมก็เกิดเป็นปัญหาของน้ำท่วมใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
ค่ะ อาจารย์ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้เราจะเห็นว่าในภาคเหนือก็เสียหายหนักแล้วก็เอาจริงๆในช่วงที่ผ่านๆมาเนี่ยมันก็จะมีความเสียหายแบบนี้เกิดเป็นระยะระยะในอนาคตค่ะอาจารย์ถ้าจาก climate change หรือว่าสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปมันจะมีโอกาสทำให้เจอแบบนี้บ่อยๆทุกปีและมากขึ้นกว่านี้ไหมคะ
คือภัยเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆถามว่าครั้งนี้มันเยอะขึ้นไหมมันก็เหมือนกับทุกครั้งนะครับที่มันเกิดเพราะว่ามันนานๆครั้งเกิดเพียงแต่ว่ามันมีประเด็นอันหนึ่งที่ผมบอกว่ามันมีความภัยคุกคามความเปราะบางแล้วก็ความล่อแหลมของพื้นที่ ซึ่งไอ้สามตัวเนี่ยครับไอ้ความล่อแหลมก็คือเราไปอยู่ในที่ที่มันใกล้กับ แม่น้ำทำให้น้ำท่วมได้ไงครับสมมตินะที่น้ำท่วมขึ้นมาเจอเราได้อันนั้นเป็นความล่อแหลมที่เราเข้าไปหาน้ำเองอันที่สองความเปราะบางคือเราไม่มีความรู้ที่การจัดการน้ำ
ค่ะ
ในพื้นที่เราอันนี้พูดถึงชุมชนแล้วก็ภัยคุกคามเนี่ยมันเกิดจาก climate change เพิ่มขึ้นมาซึ่งสามตัวเนี่ยครับถ้ามันมารวมกันแล้วนะมันจะเป็นความเสี่ยงของภัยละขนาดของภัยพิบัติที่เกิดขึ้นความรุนแรง ซึ่ง3ตัวนี้นะครับถ้ามันไอ้ภัยคุกคามเนี่ยมันลดไม่ได้เพราะว่ามันเป็นโลกเราเกิด climate change แล้วนะครับก้อนภัยคุกคามแต่อีก2ก้อนคือก้อนความล่อแหลมเนี่ยกับความเปราะบางเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ทำอะไร ความล่อแหลมก็เกิดขึ้นจาก ชุมชนเราเพิ่มประชากรเพิ่มขึ้น นะครับมีการอพยพสู่แวดล้อมใหม่ความเสี่ยงชุมชนมากขึ้นความเสื่อมโทรมทางนิเวศนะครับพวกนี้ครับมันจะเป็นตัวที่จะมากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะ สิ่งที่น่าสนใจคือถ้าเป็นภาพที่คนไทยรับรู้แล้วก็เห็นได้ชัดๆเลยก็คือน้ำท่วมใหญ่เมื่อปี 2554 ถ้านับตั้งแต่จุดนั้นเป็นจุดเริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน 2567 เนี่ย อาจารย์คิดว่าเราทำอะไรมากขึ้นกว่า 12 ปีที่แล้ว 13 ปีที่แล้วเนี่ยบ้างไหมคะอาจารย์ เพราะว่าณตอนนั้นก็จะมีแผนจัดการนู่นนี่นั่น มาถึงตอนนี้มีอะไรเพิ่มมากขึ้นไหมคะ
ตอนปี 54 นี้ผมก็มีส่วนร่วมในการ
ค่ะ
วางแผนแต่แรกนะครับ แต่ว่าก็พบว่าหลังจากนั้นมาเนี่ยเราก็ยังไม่ได้สร้างอะไรมากนะครับ
ค่ะ
โครงสร้างที่เราทำที่จริงแล้วการจัดการพวกภัยน้ำท่วมเนี่ยมันจะมามีอยู่2แบบคือใช้การก่อสร้าง และไม่ใช้การก่อสร้าง
ค่ะ
ซึ่งรัฐบาลน่ะชอบเรื่องการก่อสร้างอยู่แล้ว เพราะว่า
ค่ะ
มันเป็นงบที่ใหญ่นะครับ
ค่ะ
แต่การก่อสร้างเนี่ยก็คือวิธีการก็คือไปลดปริมาณน้ำที่จะไหลเข้าท่วมลงด้วยการสร้าง อ่างเก็บน้ำต่างๆอีกอันนึงคือเสริมทำให้ลำน้ำไหลได้ดีขึ้นนะไอ้สองอย่างนี้ก็มีการขุดลอกการทำอะไรทำพนังกั้นน้ำพวกนี้นะครับนั่นใช้สิ่งก่อสร้าง ซึ่งเราก็ทำเท่าที่เราทำได้ไปแล้ว แต่ว่าถามว่าเราสู้ภัยใหญ่ได้ไหม
ค่ะ
สู้ไม่ได้นะครับ
อืม
โครงการด้วยการก่อสร้างทั่วโลกก็ทำ ภัยที่ใหญ่เนี่ย เราต้านไม่ไหวเพราะฉะนั้นมันจะมีมาตรการไม่ใช่สิ่งก่อสร้างอีกที่บ้านเราเนี่ยยัง ออกล้าหลังมากนะครับระบบการเตือนภัยที่มีประสิทธิภาพ บอกว่าถ้าน้ำขึ้นมาระดับนี้ ชาวบ้านพื้นที่ชาวบ้านเนี่ยจะท่วมสูงขนาดไหนให้เขายกของขึ้นเหนือนั้นให้ได้
อืม
อันนี้แหละครับเป็นปัญหาที่ในระดับพื้นที่เองเนี่ย มีไม่กี่แห่งที่ทำ มี flood mark ชัดเจนมีระบบเทียบเลยว่าถ้าน้ำสูงขนาดจุดที่เราวัดน้ำเนี่ยแค่นี้น้ำในพื้นที่คุณจะสูงขนาดไหนแปลไปเรื่อยๆได้ชาวบ้านก็จะรู้ก่อนล่วงหน้าแล้วยกของทัน
ค่ะ อาจารย์คะเพราะฉะนั้นในความเห็นของอาจารย์อาจารย์คิดว่าสำหรับลุ่มน้ำยมจำเป็นต้องมีเขื่อนไหมคะ
ผมว่าเราแยกเป็น2เรื่องก่อนคือ1ถามว่ามีอ่างเก็บน้ำเนี่ยมันดีอยู่แล้วเพราะว่ามันไปตรงกับการตัดยอดน้ำ ที่มากครับเพียงว่ามันต้องมีอีกประเด็นหนึ่งเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่เป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับพื้นที่ตรงนั้นมันไม่ใช่พื้นที่ปกติมันเป็นที่ที่มันมีความหนาแน่นของทรัพยากรและมีชุมชนก็หวงแหนมากเพราะฉะนั้นรัฐเนี่ย
ค่ะ
หาวิธีก่อนว่าเราจะทำให้คล้ายเขื่อนป่าสักยังไงคือจะอพยพคนเนี่ยต้องให้เขามีที่ทำกินและมีค่า ความคุ้มค่าในการย้ายถิ่น
อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ต้องทำการบ้านก่อนนะครับ
ค่ะ
ถามว่าวันนี้ถ้าไม่ทำอ่างเนี่ย ทำอะไรอีกก็คือต้องไปทำโครงสร้างอื่น อ่างเก็บน้ำตัวกลางๆที่พอทำได้แล้วก็ โดยเมืองสุโขทัยเองตอนนี้โครงสร้างที่เรามีฝาประตูน้ำแล้วก็มีการผันน้ำออกไปที่น้ำน่านแล้วก็เอาลงที่ยมเก่าลงไปที่บางระกำโมเดลเนี่ย ก็ช่วยสังเกตว่าปีนี้น้ำมาเยอะจริงแต่ตัวเมืองเศรษฐกิจสุโขทัยน้ำไม่ขึ้นนะครับมีผนังกั้นน้ำกั้นอยู่เนี่ยแต่ความเสียหายมันไปเกิดกับพื้นที่ไข่ขาวรอบๆนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ครับมันเป็นตัวที่สุโขทัยเองหลังจากผ่านบทเรียนน้ำท่วมเกือบทุกปีเนี่ย
ค่ะ
เขาก็มีการเรียนรู้แล้วก็ปรับ ทั้งประชาชนก็เรียนรู้ดีแล้วก็โครงสร้างก็ได้ปรับไปแล้วเพราะฉะนั้นผมว่าวันนี้ด้วยโครงสร้างของกรมชลประทานที่พัฒนาอยู่เนี่ยก็พัฒนาโครงสร้างเดิมให้มีศักยภาพมากขึ้นส่วนอ่างเก็บน้ำเนี่ยใช้เวลากับมันในการทำให้รอบคอบครับก็จะได้ทางออกที่ดีเมื่อถึงเวลาอันควรที่มองว่าอ่างเนี่ยเก็บน้ำที่แก่งเสือเต้นเนี่ยน่าจะทำโดยความเห็นชอบของทุกฝ่ายเนี่ยเราค่อยลงมือก็ยังไม่สายเกินไปครับ
อืม ค่ะคือนอกจากเครื่องมือในการบริหารจัดการน้ำที่เป็นเขื่อนแล้วก็ต้องดูแลลำน้ำต่างๆแล้วเนี่ยในส่วนของการบรรเทาน้ำที่ถ้าเกิดสมมติท่วมออกมาแก้มลิงต่างๆบางระกำโมเดลที่เป็นจุดสำคัญที่พิษณุโลกช่วยในการ
ค่ะ
บรรเทาเรื่องเหล่านี้มากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์
พื้นที่ที่สุโขทัยเนี่ยเขาโชคดีเขาเป็นที่ราบที่เป็นมีทุ่งชัดเจนแต่ที่แพร่ที่เชียงใหม่เชียงรายพะเยาเนี่ย
ค่ะ
เขาไม่มีแบบนั้นเพราะฉะนั้นน้ำก็ลงไปเลยแต่สุโขทัยเนี่ยเขามีทุ่งบางระกำเนี่ยเป็นโมเดลหนึ่งที่ทางรัฐเนี่ยได้หารือกันว่าเราจะเอาน้ำส่วนเกินที่จะไม่ให้ผ่านเมืองเนี่ยเพราะจริงๆแล้วอย่างนี้ครับน้ำมาจากแพร่จากน้ำยมที่แพร่เนี่ย มาเป็นพันนะครับพันลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีคราวล่าสุดมา 1,700 แต่น้ำในตัวเมืองสุโขทัยในตัวเมืองเศรษฐกิจรับได้แค่500
ค่ะ
อีก 1,200 มันไปไหนมันก็ต้องผันออก
อืม
แล้วประกอบกับมันมีแตกของทางพนังกั้นน้ำออกไปตามทุ่งแล้วทุ่งสุโขทัยเนี่ยค่อนข้างกว้างขวางโดยเฉพาะบางระกำที่พิษณุโลกเนี่ยครับ ก็เป็นพื้นที่ที่โล่งเลยเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็เลยมองว่าอะละเมื่อเราทำอะไรไม่ได้อ่างไม่ได้ทำแล้วเนี่ยเราผันน้ำไปบางส่วนไปลงลำน้ำน่านได้บางส่วนแล้วเนี่ยอีกส่วนเราเอามาไว้ในทุ่งตัวนี้ก็เป็นที่มาของบางระกำโมเดล
ค่ะ
อาจารย์ชูโชคคะประเด็นก็คือว่าเนี่ยเรากำลังพูดถึงภาพใหญ่ของลุ่มน้ำเจ้าพระยาซึ่งก็ถือเป็นเส้นเลือดใหญ่ของประเทศไทยนะคะน้ำเหนือที่ลงมาแน่นอนมันต้องบ่ามาในพื้นที่ภาคกลางผ่านกรุงเทพลงทะเลแล้วเราพูดถึงส่วนใหญ่ก็คือปัจจัยน้ำฝนแต่จริงๆมันมีอีก2ปัจจัยที่สำคัญก็คือน้ำเหนือถ้าเกิดเหนือมันบ่าลงมาในพื้นที่ภาคกลางน้ำทะเลหนุนที่จะหนุนขึ้นมาแล้วทำให้การระบายน้ำลงสู่ทะเลเนี่ยเป็นไปได้ช้าเราจะบริหารจัดการ3ปัจจัยนี้อย่างไรคะอาจารย์ถ้ามองภาพรวม
ครับคือตัวเนี้ยมาเริ่มมาถึงพื้นที่คนเสียงดังแล้วก็คือพื้นที่สุดกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ซึ่งเวลาจัดการภัยพวกนี้มันจะมีประกอบทั้งน้ำหนุนเนี่ยแต่จริงๆหลักๆก็คือน้ำเหนือนะครับมันลงมามากขนาดไหน คราวที่น้ำท่วมใหญ่เนี่ยก็แน่นอนนะครับเขื่อนภูมิพลน้ำเต็มเขื่อนสิริกิติ์น้ำเต็มเพราะฉะนั้นการบ่าลงของน้ำทั้งหมดเนี่ยมันก็ต้านทานไม่ไหวเพราะว่าเรารับน้ำได้ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
3,000 กว่าลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีที่ผ่านกรุงเทพไป ซึ่งตัวนี้ครับในการจัดการแต่ว่าโอกาสจะเกิดแบบปี54เนี่ยมันไม่ง่าย
อืม
คราวนั้นเนี่ยมันอาจจะมีหลายปัจจัยที่ทำให้เกิดขึ้นก็คือเราไม่ได้พร่องน้ำบางส่วนไปก่อนแต่วันนี้เขื่อนภูมิพลที่ว่างเยอะเขื่อนสิริกิติ์ที่ว่างเยอะดังนั้นเนี่ยน้ำที่จะมาจากลุ่มน้ำยมลุ่มน้ำวังเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีผลอะไรกับกรุงเทพได้แล้วครับวันนี้ต่อให้มีฝนตกหนักใต้เขื่อนก็ตามเนี่ยด้วยพื้นที่รับน้ำขนาดนั้นนะมันไม่ทำให้น้ำจะท่วมกรุงเทพได้ดังนั้นนะผมว่าวันนี้ในการจัดการน้ำที่รัฐบาลใช้อยู่เนี่ยครับก็ต้องดูคอยคุมน้ำไม่ลงจากทางเหนือมาก็คือ2อ่างใหญ่ วันนี้การปล่อยน้ำที่เราเห็นเนี่ยคือปล่อยน้ำตามปกติ
อืม
ทางกรุงเทพมหานครและทางภาคกลางตอนนี้ครับไม่ได้เป็นเรื่องของภัยพิบัติเลยนะครับเป็นเรื่องของน้ำในหน้าฝนปกติเลยในความเห็นผมนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
การจัดการตัวนี้ก็คือยังรันในนามของในตัว scenario ต่างๆที่ทางรัฐเตรียมไว้อยู่แล้วไม่มีอะไรน่าห่วง
เราให้เวลาเยอะกับในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาเพราะถือเป็นเส้นเลือดใหญ่ของประเทศแต่คงจะต้องไม่ลืมที่จะพูดถึงภาคอื่นๆอย่างเช่นภาคอีสานพื้นที่ภาคใต้หรือภาคตะวันออกเนี่ยน่าเป็นห่วงไหมในเรื่องของน้ำท่วมและถือเป็นโจทย์ที่รัฐบาลต้องมีการโฟกัสต่อด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์
ผมว่าพื้นที่กรุงเทพเนี่ยน่าห่วงน้อยสุด
อืม
พื้นที่ภาคกลางเนี่ยน่าห่วงน้อยสุดวันนี้ครับทางเหนือภาคอีสานทางใต้และภาคตะวันออกซึ่งวันนี้ภาคตะวันออกเนี่ยน้ำท่วมหนักเลยเพราะว่ามันมีร่องฝนเข้าไป
ค่ะ
ที่ชลบุรี
ค่ะ
พวกนั้นแหละครับให้ความสำคัญเนื่องจากว่ามันเป็นพื้นที่ที่ล่อแหลมมาก ภาคตะวันออกพื้นที่ล่อแหลมเพราะว่ามีการปลูกสร้าง ความเจริญมันเกิดขึ้นจากอุตสาหกรรมมันทำให้ลำน้ำเดิมเนี่ยมันโดน ลุกล้ำเข้าไป ลำน้ำหายไปก็แน่นอนฝนตกเท่าเดิมมันก็ ท่วมได้ ภูเก็ตก็เหมือนกัน อยู่ติดทะเลน้ำยังท่วมเพราะว่าเราไปสร้างสิ่งกีดขวางทางน้ำไว้เต็มหมดภาคอีสาน
อืมใช่ ค่ะ
ลำน้ำชี ที่จะลง ลำน้ำมูลที่จะลงน้ำโขงก็มีอาคารที่อุบลราชธานีเนี่ยเป็นพื้นที่เดิมเป็นลำน้ำเนี่ยก็บุกรุกเข้ามาเต็มไปหมด
อืม ค่ะ อืม
กลายเป็นว่าเราไม่สามารถจะย้ายคนจากพื้นที่ลุกล้ำเข้ามาได้แล้วดังนั้นวันนี้ครับนี่คือความล่อแหลมที่ผมพูดถึงว่าเราไปทำให้เกิดความล่อแหลมขึ้นมาทำให้ภัยมันผลกระทบมันเลยใหญ่ขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงแรกนี้นะคะดิฉันคิดว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นภาพและเข้าใจมากขึ้นจริงๆภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เป็นโจทย์ใหญ่ของรัฐบาลใหม่และประเทศเราจริงๆไม่ใช่แค่น้ำท่วมนะคะอาจารย์พูดถึงหลายภัยด้วยกันเพียงแต่ว่าบ้านเราเองเนี่ยเจอมากๆก็คือเรื่องของน้ำท่วมน้ำแล้งและเราให้เวลาเกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วมเยอะเนื่องจากว่าในช่วงนี้เรากำลังเผชิญอยู่เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นแล้วก็ในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาเนี่ยเป็นพื้นที่ใหญ่ที่เรียกว่าเป็นเส้นสันหลังเส้นเลือดใหญ่ของประเทศไทยที่เราให้เวลาแต่ภาคอื่นเนี่ยก็มีปัญหาเหมือนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ปลูกสร้างความล่อแหลมการอพยพเข้าไปของชุมชนต่างๆทำให้เกิดความเสี่ยงในการที่จะทำให้เกิดน้ำท่วมตามมาแต่ช่วงนี้เราพักสักครู่ค่ะช่วงหน้าคุณผู้ชมคะเราจะมาดูว่าแล้วโจทย์ใหญ่ของรัฐบาลแพทองธารณตอนนี้ที่ต้องทำคืออะไรแล้วมีสิ่งใดบ้างที่ต้องทำให้เห็นอย่างเป็นรูปธรรมในระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวสักครู่ช่วงหน้าค่ะ และก่อนที่เราจะไป unlock ประเด็นที่น่าสนใจในวันนี้นะคะ เชิญชวนคุณผู้ชมร่วมสนุกตอบคำถามกับทางรายการค่ะ ซึ่งสัปดาห์นี้ถ้าคุณผู้ชมตอบถูกนะคะ จะเป็นเจ้าของรางวัลที่ระลึกก็คือกระเป๋าสวยๆใบนี้จากสถาบันพระปกเกล้าไปเลยค่ะ และสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราถามว่าบางระกำโมเดลเป็นทุ่งรับน้ำที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดใด ระหว่างข้อที่ 1 นครสวรรค์ และข้อที่ 2 พิษณุโลกถ้าคุณผู้ชมทราบคำตอบแล้วนะคะ ส่งเข้ามาได้ที่ที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอในขณะนี้เลยค่ะ ช่วงสุดท้ายช่วง Unlock ค่ะ คุณผู้ชมคะ สิ่งสำคัญคือเราอยากจะรู้ว่าแล้วโจทย์ใหญ่หรือนโยบายรัฐบาลเกี่ยวกับภัยพิบัติต่างๆ ที่ต้องทำนับจากนี้ที่ควรจะเห็นเป็นรูปธรรมมีอะไรบ้าง เรายังอยู่กับรองศาสตราจารย์ชูโชคนะคะ อาจารย์คะ อาจารย์คิดว่าโจทย์ใหญ่ของรัฐบาลเป็นอะไรบ้างคะณตอนนี้ค่ะ
คือตอนนี้ถ้าเรื่องภัยพิบัตินะครับรัฐบาลก็ต้องมีภาพใหญ่อยู่แล้วไปให้เป็นโครงเพื่อให้ทำให้การดำเนินการของหน่วยงานเนี่ย ดำเนินการให้ได้ประสิทธิภาพจริงๆวันนี้ผมว่าต้องมองถึงท้องถิ่นด้วย เพราะว่าภัยพิบัติตามเทรนด์ของโลกแล้วเนี่ยให้ท้องถิ่นเข้มแข็งนะครับเพราะว่าท้องถิ่นเป็นผู้เผชิญภัยคนแรก ถ้าท้องถิ่นสามารถสกัดภัยได้เนี่ยความรุนแรงก็จะหายไปนะครับผมว่าวันนี้รัฐบาลเนี่ยเดินตามกรอบที่รัฐบาลได้ไปเซ็นเอาไว้คือกรอบของเซนไดปฏิญาเซนไดเนี่ยได้เลยนะครับเพราะว่าทางหน่วยงานอย่างเช่นกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเนี่ย เขามีมืออาชีพจำนวนมากนะครับที่ดำเนินการเรื่องภัยพิบัติอยู่แล้ว ต้องเปิดโอกาสให้ทางหน่วยงานพวกนี้ได้เดินตามแผนที่มีอยู่แล้วนะครับประเด็นว่าวันนี้ครับว่าเราเน้นสิ่งปลูกสร้างเนี่ย เราเน้นเรื่องอาคารการก่อสร้างเป็นหลัก ไม่ได้เน้นเรื่องของการมาตรการด้าน ไม่ใช้สิ่งก่อสร้างซึ่งเป็นสิ่งที่ เราต้องทำให้ได้ว่ามาตรการต่างๆอย่างเช่นการช่วยเหลือการให้ความรู้ประชาชนเนี่ยครับว่าจะต้านภัยได้ยังไง ภาพนั้นมากกว่ารัฐบาลต้องรีบสนับสนุนนะครับในการเดินตามกรอบนะครับ
ค่ะ
ผมพูดชัดๆตั้งแต่เมื่อกี้ว่า เรามีคนที่มีบุคลากรที่มีมืออาชีพอยู่แล้วรู้ว่าจัดการภัยยังไงทั้งหมด รัฐแค่เป็นพี่เลี้ยงคอยพยุงเขาให้การสนับสนุนเขาและเดินต่อให้ได้แต่อย่าไปชี้นำในเรื่องที่แบบ ทำให้มันแบบมีแนวความคิดแนวหลักการของการจัดการภัยมันเปลี่ยนไปนะครับผมก็เน้นว่าในประเด็นนี้ครับว่าเราเน้นถึงเรื่องของการจัดการภัยหลังจาก ภัยพิบัติเกิดขึ้นแล้วเนี่ยวันนี้ครับ ถามว่ารัฐบาลทำอะไรต่อ ต้องไปเข้าไปเยียวยาอย่างไรเนี่ยให้มันถูกต้องให้มันแล้วก็การจัดการรีบทำประเด็นใหญ่ที่ผม บอกพิธีกรไว้เลยว่าทำไมบ้านเราทำอะไรไม่สำเร็จ หลังจากน้ำท่วมหายไปแล้วเนี่ยเราจะลืมเรื่องน้ำท่วมไปเลย เราจะไม่เอาเรื่องแผนต่างๆเข้ามาพูดกัน ทำให้ความต่อเนื่องของการดำเนินการแผนสำหรับท่วมคราวหน้าเนี่ยเราโดนเก็บเข้าลิ้นชัก
ค่ะ
วันนี้ผมเสนอแนะครับว่ามันเป็นวงจรที่วิบัติมาตลอดของทั่วโลกเราซึ่งประเทศพัฒนาแล้วเขาไม่ยอมให้เป็นอีกก็คือเป็นวงจรที่ไม่พึงประสงค์หมายถึงว่าตอนเกิดน้ำท่วมเสร็จทุกคนตระหนัก ตกใจตระหนักแล้วเร่งเข้าไปช่วย พอน้ำหยุดท่วมปุ๊บทุกคนจะหยุดแล้วมาดูภัยต่อไปคือภัยแล้ง จะพบว่าเดี๋ยวสักพักนะครับพอเข้าเดือนมีนาเมษาจะเรื่องภัยแล้งจะโผล่ขึ้นมาเรื่องน้ำท่วมจะโดนลืมใครพูดเรื่องนี้ จะเหมือนไม่มีใครสนใจ แล้วพอน้ำภัยแล้งจัดการไปหมดแล้ว มาน้ำท่วมปั๊บเราไม่ทันละเพราะว่ามันเป็นรอบของไซเคิลของฤดูกาล ดังนั้นอยากให้รัฐบาลเนี่ยตั้งธงเลยว่าจะทำเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องยาวนาน กรอบกติกาเฟรมอย่างใหญ่ๆที่ควรจะมีมันมีในรูปแบบที่ทางหน่วยงานเรามีองค์ความรู้อยู่แล้ว เรามีมืออาชีพอยู่ในหน่วยงาน เยอะมากปล่อยให้เขาเดินออกมาแล้วก็ทำงานให้ได้ครับ
ค่ะประเด็นสำคัญคือความต่อเนื่องแล้วก็ให้อำนาจในการบริหารจัดการของท้องถิ่นด้วยแต่เมื่อสักครู่เนี่ยมีส่วนหนึ่งอาจารย์พูดถึงปฏิญญาเซนไดที่บอกว่าทั่วโลกเนี่ยเขามีเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่แล้วและรัฐบาลเดินตามได้เลยอยากให้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพสักนิดนึงว่าอะไรที่บ้านเราเอามาใช้แล้วมันจะมีผลดีค่ะ
ผมพูดถึงเป้าหมายเลย Sendai Framework เนี่ยเขาจะเริ่มเป้าหมายที่ 2000 ปี 2015 ถึง 2030 นะครับ
ค่ะ
ก็อันนี้กรอบนี้ประเทศที่พัฒนาแล้วแล้วประเทศไทยเราเนี่ยก็ไปลงในกรอบปริญญาด้วยนะครับ คือเขามีเป้าหมายลดอยู่ 4 อย่างก็คือลดเสียชีวิต
ค่ะ
ลดอัตราเสียชีวิตลดจำนวนผู้ได้รับผลกระทบจากภัย ลดความสูญเสียเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ความเสียหายต่อสาธารณูปโภคต่างๆเนี่ยของชุมชนเนี่ยเขาจะลด 4 อย่างแต่เขามีเป้าเพิ่ม3อย่างก็คือการเข้าถึงข้อมูลการแจ้งเตือนภัยล่วงหน้า ข้อมูลความเสี่ยงต่างๆที่ประชาชนเนี่ยต้องรู้นะครับ การให้ความช่วยเหลือ ในภาพรวมของทั้งประเทศและระหว่างประเทศและที่สำคัญก็คือมีแผนยุทธศาสตร์ลดความเสี่ยง ในระดับชาติและระดับท้องถิ่น ซึ่งพวกนี้แหละครับเราไปเดินตามกรอบเพิ่ม3อย่างนี้ขึ้นมาเนี่ย เราจะพบว่า3อย่างเนี่ยจะตอบสิ่งที่ทางพิธีกรถามผมทั้งหมดว่าเอ๊ะทำไมเราจัดการไม่ได้ก็คือ1เราเข้าถึงข้อมูลการแจ้งเตือนภัยไหมรู้ว่าเตือนแบบนี้แล้วเสี่ยงแบบไหนประชาชนได้ตระหนักนะครับแล้วก็ความช่วยเหลือยุทธศาสตร์ระดับชาติก็คือภาพใหญ่ของระดับกระทรวงทบวงกรม
ค่ะ
และระดับท้องถิ่นก็คืออปท.ต่างๆที่มีอยู่เห็นไหมครับว่าเขาคุมมาหมดแล้วเพื่อลด4อย่างที่ผมพูดไป
ค่ะ แล้วนอกจากการทำงานในฝั่งรัฐในฝั่งของประชาชนเราถ้าเกิดเป็นคนในพื้นที่เนี่ยเราจะมีการเตรียมตัวอย่างไรหรือว่าเตรียมพร้อมอย่างไรเพื่อให้พร้อมกับภัยพิบัติในอนาคตคะ
นี่แหละครับคือเราถ้าเราเป็นหนึ่งใน พื้นที่ล่อแหลมเราไปอยู่ในพื้นที่ล่อแหลมที่มันมีโอกาสเกิดภัยได้มากกว่าคนอื่นเนี่ยเราก็ต้องเริ่มเรียนรู้ตั้งแต่มาตรการในการรับมือตั้งแต่ก่อนเกิดภัยเราต้องทำยังไงซึ่งก็มีคู่มือมีวิธีปฏิบัติง่ายๆให้ประชาชนอยู่แล้วนะครับวันนี้ผมเชื่อว่าหลังจากเกิดภัยครั้งนี้ครับบทเรียนในพื้นที่เสี่ยงล่อแหลมเนี่ยครับจะมีการเรียนรู้มากขึ้นก็เชื่อว่ารัฐเนี่ยก็ต้องให้ข้อมูลที่อ่านง่ายเข้าใจง่าย ไม่เยินเยอะกันไปสู่ประชาชนว่าวิธีปฏิบัติตัว ในการรับสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับซึ่งตอนนี้สิ่งพวกนี้ก็ศูนย์วิจัยผมก็ได้ทำออกไปหลายหน่วยงานก็ทำออกไปให้ประชาชนครับประชาชนต้องเรียนรู้และถอดเป็นบทเรียนมาแก้ปัญหากับน้ำท่วมคราวหน้าซึ่งอาจจะเกิดในอีกไม่กี่วันก็ได้
ค่ะ
เราต้องเตรียมการไว้ครับ
ค่ะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเราพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ชูโชคอายุพงศ์นะคะท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์วิจัยด้านการจัดการภัยพิบัติทางธรรมชาติจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่สิ่งที่เราได้เรียนรู้คือภัยพิบัติทางธรรมชาติเนี่ยแน่นอนจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนไป climate change ถือเป็นภัยคุกคามอย่างใหม่ของชาวโลกก็ว่าได้อย่าว่าแต่ประเทศไทยนะคะแต่สิ่งเหล่านี้เราควบคุมไม่ได้สิ่งที่ควบคุมได้ก็คือการบริหารจัดการต่างๆนะคะความล่อแหลมของชุมชนสิ่งปลูกสร้างต่างๆที่เข้าไปรุกล้ำพื้นที่ธรรมชาติมากขึ้นหรือความเปราะบางการที่ประชาชนเนี่ยไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเตือนภัยไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่อยู่ในพื้นที่เราควรต้องปฏิบัติตนอย่างไรสิ่งเหล่านี้รัฐต้องเตรียมพร้อมให้ค่ะจำเป็นไหมต้องมีสิ่งก่อสร้างเพื่อบริหารจัดการน้ำในพื้นที่แล้วต้องมาด้วยเรื่องของการให้ความรู้ประชาชนการเตือนภัยประชาชนการช่วยเหลือประชาชนรวมไปถึงการทำประกันในพื้นที่เสี่ยงภัยต่างๆเป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะคะแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือท้องถิ่นเองที่มีปัญหาภัยพิบัติต้องเข้มแข็งด้วยค่ะมีอำนาจในการบริหารจัดการและท้ายที่สุดรัฐบาลเองต้องมองสิ่งเหล่านี้เป็นยุทธศาสตร์ที่ต้องทำอย่างต่อเนื่องนะคะเราต้องมารับมือกับภัยพิบัติในอนาคตร่วมกันและยังต้องเรียนรู้ร่วมกันอีกมากมายค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะรองศาสตราจารย์ชูโชคอายุพงศ์ที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะและทั้งหมดนี้คือรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 10 นะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรายการ The Key ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้ค่ะและถ้าคุณผู้ชมมีคำแนะนำติชมอะไรนะคะสามารถส่งเข้ามาได้ด้วยเช่นเดียวกันที่ inbox ของแฟนเพจ Facebook The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัววันนี้หมดเวลาแล้วนะคะดิฉันชนิดนันท์และทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ